ทุกคนเจอกันอีกแล้ว อันนี้ก็มื้อที่เราจะออกทริปไปไชยสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็เป็นทีมงานที่เรารวมตัวกัน อยู่ปั๊มน้ำมันหลักยี่สิบเอ็ดเนาะ ตัดภาพมาเลย นี่ก็มาฮอดพี่แล้ว มาฮอดบ้านน้ำโมแล้วเนาะทุกคนเนาะกายอัน ภูเบียแมนิ่งขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ เส้นทางมันจะงามแบบนี้เลยทุกคนนี่อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะเขียวงาม อันนี้ข้อยเองก็ออกเดินทาง ช่วงระยะเดือนหกเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราไปช่วงเดือนหกประมาณที่สิบปลายนั่นแหละ แต่เราบ่ได้ตัดคลิปเว้ยเราตัดแต่เป็นย่อยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปเต็มเนาะที่เรา จะมาตัดเนาะทุกคนเนาะ อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันว่าไสหนทางไปไชยสมบูรณ์เนาะมันงามแบบใดเนาะทุกคนเนาะ มันก็ ประมาณนี้แหละทุกคน เส้นทางนี้ งามอีหลีทุกคน บอกเลยว่า ถ้าแอดที่เที่ยวระหว่าง เมืองเฟือง วังเวียงเนาะจะบ่ เส้นทางที่งามและธรรมชาติที่เย็นและเขียวงามที่สุดและยกให้เป็นไชยสมบูรณ์อันดับหนึ่งเลย แอดเป็นคนแขวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาถึงภูเนาะมันก็ทางเขียวงามวิวระหว่างทางนี้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเขียวงามอุ้มทุ่มไปเลยนะ มื้อนั้นก็บังเอิญฝนก็ เมฆเป็นบางบ่อนเนาะเราขี่ขึ้นภูไปมันก็เปียกๆกันได้ทุกคนนะ ขี่ไปบางจุดแล้วเราก็แวะถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะ แวะถ่ายรูปแวะเช็คอิน อันนี้เขาขี่ขึ้นไปเนาะ จอดแวะถ่ายรูปหั้นนะ เบิ่งวิว เลี้ยวจากวิวตัวนี้ลงไปเนาะจะเห็นบักงามๆเห็น บ้านน้ำโม่จะเป็นบักงามๆเลยทุกคน อันนี้ก็ ค่อยๆขี่เลยนี่ขี่ก็ประมาณสามสามสิบนะขี่ไปนี่เบิ่งวิวนำทางไปเนาะ เอานะ ไปแล้วพุ่นนะไอ้น้องระหว่างทางเขาเนาะจะคันเท่ๆเนาะ ทีมงาน เอ ดี วี และ PCX เนาะ ของลาวเนาะทุกคนเนาะที่เราไปเนาะร่วมทีมกันเนาะ ซี ซี น้อย ร้อยหกสิบลงมาเนาะทุกคนเนาะไปนำกันได้เนาะทุกคนเนาะเราก็จะบ่เลือกเนาะทุกคนเนาะ จะบ่เลือกเลยขอเพียงแต่มีใจมักล่ะ ในการเดินทางคือพวกเราเนาะก็สามารถร่วมแก๊ง ร่วมเดินทางไปนำกันได้เนาะทุกคนเนาะ ผ่านมาสก็ไปไปนำกันหลายทริปแล้วนะ แล้วก็มาทริปนี้เป็นทริปไชยสมบูรณ์เนาะทุกคนเนาะเป็นทริปใหญ่เนาะที่ แต่เราไปมันก็ใช้เวลาบ่ได้หลายเลยทุกคนเขาใช้เวลามีแต่ สองมื้อหนึ่งคืนนะเราไป ไปก็กับจุไอ้น้องระหว่างทางนี้คือแอดเนาะเคยไปเที่ยวเนาะ เคยไปเที่ยวกับแฟนแล้วไปเที่ยวกับ คนเดียวเนาะ ส่วนหลายจะหมดงบหลาย แต่มากับทีมงานระหว่างทางนี้บอกเลยว่าโคตร save งบเลยเนาะทุกคนเนาะแบบ กันเองเนาะไปไสก็ไปนำกันเนาะกินหยังก็กินนำกันแชร์กันเนาะทุกคนเนาะ คนละเล็กละน้อยเนาะกิน บ่ถึงขั้นว่ากินหรูอยู่แพงเนาะขอ กิน กินเพื่ออยู่เนาะทุกคนเนาะไปนี่ก็ประมาณแหละเห็นไทบ้านเนาะทุกคนเนาะนี่ ไทบ้านเขาเจ้ากำลังสิขี่ขึ้นภูตัวนี้เนาะ ขี่ขึ้นไปอัน มันจะฮอดประตูโค้งไชยสมบูรณ์นะ อันนี้ก็เป็นหนทางระหว่างทาง ขี่ขึ้นก็ประมาณสิอันสามหาห้ากิโลนี่แหละ ประมาณนี้แหละบ่บ่แน่ใจเว้ย อันนี้ก็แวะถ่ายรูปเนาะถ่ายวิดีโอนั่นก็เป็นรถข้อยเองนะทุกคนเนาะช่วงนั้นช่วงที่ไปไชยสมบูรณ์ก็อุตส่าห์ไปแบกเต็นท์แบกตั่งแบกโต๊ะเนาะว่าสิไปนอนอยู่ภูหัวโล้นคักๆเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ได้นอนซ้ำเราก็เลยนอนโรงแรมหลังจากที่เราแวะถ่ายรูปแล้วเราก็ถ่ายเราก็ไปต่อทุกคนเนาะไปต่อมาแล้วเราก็ใกล้เข้าสู่ดินแดนแล้วอันนี้ เข้าเห็นประตูไชยสมบูรณ์แล้วทุกคนเนาะมันก็หมอกประมาณนี้แหละหมอกต่ำๆทุกคน อยากบอกเลยว่าหมอกต่ำๆอากาศเย็น อันนี้ก็สุมเฮาก็จะพากันมาแวะถ่ายรูปทีมอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นทีมงานที่เราไปนำกันเนาะมี Hot Wave ปีศาจมี PCX มี เอ ดี วี มีรถใหญ่นะทุกคนเนาะที่เราไปนำกันเนาะส่วนหลายจะเป็น เอ ดี วี จะเป็นส่วนหลายเนาะรองลงมาแล้วจะเป็น พี ซี ไผที่ได้มาไชยสมบูรณ์เนาะทุกคนเนาะต้องได้แวะถ่ายรูปอยู่จุดนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นประตูเมืองเข้าอยู่ไชยสมบูรณ์เนาะคันไผบ่ได้ถ่ายจุดนี้แม่นบ่ได้มาไชยสมบูรณ์เด้อหลังจากที่เราถ่ายรูปเช็คอินอิหยังอยู่จุดประตูเข้าเมืองแล้วเราก็พากันขี่รถเดินทางออกต่อเนาะทุกคนเนาะไปภูหัวโล้นตัวนี้นะ อันนี้ก็หลังจากที่เราเดินทางออกมาแล้วเนาะมันก็เป็นทางคอนกรีตแบบนี้เลยวิวระหว่างทางก็เป็นเมฆต่ำๆเนาะทุกคนเนาะเมฆต่ำๆอากาศก็ประมาณยี่สิบสี่หายี่สิบสามองศาเนาะอากาศเย็นแดดประมาณนี้แหละทุกคนเราฮอดก็ช่วงที่เราฮอดก็ประมาณอยู่ประมาณช่วงสามโมงหาสี่โมงแลงเนาะเราฮอดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นวิวระหว่างทางเนาะทุกคนเนาะหนทางก็เงียบๆเนาะทุกคนเนาะรถก็บ่หลายเนาะทุกคนเนาะเป็นเมืองที่สงบขนาดเลยทุกคนเลยขี่ไปนำกันก็พวกอ้ายๆน้องนำกันที่ก็จะก็ถ่ายคลิปเซลฟี่ไปเนาะเพราะว่ามันชิลแฮงนะทุกคนเวลาเราขี่รถไปนะหนทางเจอหนทางดีๆแล้วเจอวิวรอบๆงามๆอะนะเป็นไผก็อดใจบ่ได้ดอกที่จะจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปตัวเองเนาะทุกคนเนาะอยากให้คนอื่นได้เห็นว่าอุ้ยสิ่งที่เรามานี่มันมาฮอดจุดนี้แล้วหั้นนะ <coughs> มาฮอดจุดที่เราตั้งใจอยากมาแล้วร่างกายก็ตั้งใจเปิดรับลมเต็มที่เนาะเปิดรับธรรมชาติที่เราตั้งใจขี่รถมาเนาะตั้งว่าอั่นสองร้อย สองร้อยสี่สิบกิโลเนาะเรามานี่รวมๆทริปนี้เรามานี่จะไกลกันหมดเลยทุกคนเพราะว่าเราออกมาจากเมืองเฟือง พวกอ้ายน้องเรานี่ก็เขาจะขี่อยู่ประมาณสองร้อยเนาะต่อกิโลเนาะแต่สำหรับข้อยเองประมาณอยู่สามร้อยปลายเกือบสี่ร้อยกิโลเนาะเพราะว่าออกจากเมืองเฟืองมาโพนโฮงนี่ก็ เก้าสิบ กิโลเนาะ แล้วจากอันโพนโฮงมาเวียงจันทน์อีกก็ แปดสิบ กิโลหั้นนะ แล้วออกจากเวียงจันทน์มาไชยสมบูรณ์อีกก็รวมๆก็ประมาณ สามร้อย ประมาณ สามร้อย ปลายกว่าเนาะกิโล รวมๆทริปนี้ไปกลับก็ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเนาะ ขับขี่ด้วย PCX เนาะ คันนี้แหละคู่ใจ ไปได้ทุกสถานที่นะทุกคนเนาะ มานำกันก็มี PCX สองคันเนาะ มีเวฟคันหนึ่ง แล้วก็มีสมาร์ทคันหนึ่ง รถใหญ่ไฟฟ้าคันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเป็น เอ ดี วี ประมาณอยู่ห้าคันนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เห็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นภูหัวช้างนะ คนคิดนั้นเขาเอิ้นภูหัวช้าง แต่ส่วนหลายเขาจะเอิ้นเป็นภูหัวโล้นเนาะทุกคนเนาะ วิวงามเขียวงามทุกคนเนี่ยเบิ่งแต่หนทางเนาะทุกคนเนาะ ที่จริงมันมีแดดนะทุกคน มีแดดมีเมฆ มื้อที่เราไปส่วนหลายคนที่ไปไชยสมบูรณ์นี่คันไปช่วงเดือนสิบหรือว่าสิบเอ็ดเนี่ย มันจะบ่ค่อยเห็นแดดนะ มันจะเป็นหมอกเป็นหยังเลยนะ เป็น เป็นปิด เป็นเมฆปิด บ่ค่อยเห็นตะเวนสินะ ส่วนหลายนะ อันนี้มื้อซุมข้อยไปนี่ก็โชคดีเลยเนาะ หลังจากที่เรามาฮอดทางเข้าภูหัวโล้นแล้วเราก็ขี่รถเข้าไปอีกนะทุกคนเนาะ ขี่รถเข้าไปอีกก็ประมาณ ห้าร้อย กิโลแหละทุกคน อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวแหละ ผู้สาวบ่เด็กน้อยบ่นะเขาเจ้าพากันไปเล่นเนาะ มันก็มีพวกรถตู้ พวกแขกนักท่องเที่ยวไทยเนาะที่เขาเจ้ามาเล่นเนาะ ส่วนหลายเนาะ ส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยที่มาเยือนประเทศลาวในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเงินประเทศไทยกับมาเที่ยวช่วงนี้มันจะคุ้มค่าเนาะทุกคนเนาะ งบประมาณ สองพัน บาทนี่ก็เที่ยวได้แล้วหั้นนะ ตัวอย่างนะ มันก็บ่ได้ใช้อิหยังหลาย เพราะว่าอาหารอยู่ประเทศลาวมันก็ค่อนข้างถูกหลายเนาะทุกคนเนาะ คันเทียบใส่เงินดอลลาร์เทียบใส่เงินบาทเนาะ ถือว่าคุ้มค่า อันนี้เราก็ขี่ไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆ เราจะฮอดบ่อนเก็บเงินเนาะทุกคนเนาะ บ่อนเก็บเงินขึ้นภูหัวโล้นตัวนี้เนี่ยทางหน้านี้ทุกคนเลย สุมเราก็ <coughs> แวะ แวะพากันจ่ายค่าเก็บเงินเนาะทุกคนเนาะ ทุกเก็บเงินก็บ่แพงเนาะทุกคนเนาะ เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้เก็บแพงเนาะ ผู้หนึ่ง สิบพัน กีบเนาะทุกคนเนาะ มันก็เทียบใส่บ่อนอื่นนะ ถือว่าบ่อนนี้ถือว่าโคตรถูกเลยทุกคน ผู้หนึ่ง สิบพัน กีบนะ อันนี้เราก็แวะถ่ายรูปเนาะ พากันถ่ายรูปอ้อมแอ้มลมกันกับไอ้น้องซุมเฮาเนาะ ยืดหางยืดแอว ตัดภาพขึ้นมาเนาะ หลังจากเราจ่ายเงินแล้วเนาะ เราก็ขี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นภูหัวโล้นมาแล้ว เราก็ตัดมาฮอดถึงภูแล้วทุกคนเนาะ เราบ่ได้ถ่ายตอนขึ้นให้เบิ่งซ้ำ ตัดภาพมาถึงภูเลยบัดนี้ ตัดภาพมาถึงภูเนาะ ช่วงเราไปมันจะฝนตก อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าคนบรรยายทุกคนเนาะ มื้อเราไปเนาะ หน้าตาก็บ้านๆนะทุกคนเนาะ เป็นผู้บ่าวไทบ้านธรรมดานี่แหละทุกคนเนาะ เบิ่งวิวรอบๆ หัวยุ่งๆ ที่หัวยุ่งๆเนี่ยมันมันลมพัดแรงเลยทุกคน อันนี้เขาก็เอารถมาจอดถึงภูเลยเนาะ เป็นภูตัวนึงเนาะที่สามารถรถขึ้นมาจอดได้ทุกคนเนาะทีมงานเรา อันนี้ก็เป็นภาพวิวรอบๆเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ งามทุกคนเนาะ เบิ่งก็จอมภูแหละที่ขึ้นไปมันงามเนาะ นี่ก็เป็นทางหน้ามีส่วนมีเขาเจ้าเลี้ยงแกะนะเลี้ยงแกะ อันนี้ทีมงานนะทุกคนเนาะเซลฟี่พากันถ่ายรูป เปิดใจรับลมธรรมชาติเต็มที่นะทุกคนเนาะ อันนี้เราก็หลังจากที่เราขี่รถเนาะ <coughs> เราก็ขี่รถบัดนี้นะ ขี่รถไปอีกจุดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็ภูหัวโล้นแหละแต่มันก็สามารถขี่รถขึ้นไปได้เนาะ รถจักรสุมหอมันจะสบายกว่านะทุกคนเนาะเอาขึ้นไปได้สบายกว่าทุกคนเนาะมันก็พากันจอดเรียงเนาะงามๆนี่ จอดเรียงงามๆถ่ายรูปเนาะ วิวภูเขารอบเลยนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ตัดภาพมาตอนเช้านะทุกคนเนาะเขาก็ขึ้นมาตอนเช้าประมาณอยู่ประมาณห้าโมงเกือบหกโมงทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคน ถึงภูนะทุกคนเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าคนที่ตื่นนอนแล้วเรามานะทุกคนเนาะ เพราะว่าคนที่เขาเจ้าแนะนำให้มานะทุกคนเนาะให้มาตขึ้นมาภูหัวโล้นคนที่อันที่เขาเจ้าเคยมาเนาะเคยขึ้นเนาะเขาเจ้าแนะนำให้ขึ้นมาช่วงตอนเช้าเนาะกับตอนแลงนะทุกคนเนาะมันจะเห็นหมอกประมาณนี้ทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าคนที่ตื่นนอนแล้วก็มาเนาะทุกคนเนาะบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำบ่ทันได้กินกาแฟเลยทุกคนเนาะขึ้นมาถ่ายเอาวิวก่อนนะทุกคนเนาะถ่ายเอาวิวพาพี่พาน้องให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคนเนาะวิวรอบๆเนาะหมอกเมฆบางจุดก็ต่ำๆเนาะอันนี้ก็เป็นสุมค่อยเนาะขึ้นมาเนาะขึ้นมาแต่สามคนเนาะอันนี้พวกนั้นยังนอนบ่ตื่นอันนี้ก็เป็นวิวรอบๆเนาะทุกคนเนาะบางคนก็ยังนอนบ่ตื่นก็มี วิวรอบๆเนาะทุกคนเนาะงามนี่ถือว่ามื้อที่ไปมันหมอกบ่หลายทุกคนหมอกมันจะบ่หลาย มันจะเป็นแดดออก มันจะเป็นแดดหมอกออกจะเป็นอัน อันนี้ก็เฮามาเนาะมาก็บ่ได้มากับแฟนเนาะทุกคนเนาะมาคนเดียวก็นี่แหละตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเองเนาะถ่ายเองแล้วก็เบิ่งวิวไปเนาะทุกคนเนาะเบิ่งไปถ่ายไปม่วนไปเนาะทุกคนเนาะชิลกับผู้เดียวเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะชิลขนาดเลยทุกคนเนาะเบิ่งไปนะทุกคนเนาะเบิ่งหันเบิ่งนี่ไปเนี่ยเบิ่งเนาะคนส่วนหลายโมงนี้เขาเจ้ากำลังตื่นเขาเจ้ากำลังเก็บเก็บตอกเก็บเต็นท์ทุกคน เก็บเก็บเต็นท์เนาะอันนี้ก็อีกมุมหนึงเนาะตั้งกล้องแล้วก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็ผู้เดียวเนาะทุกคนถ่ายวิดีโอเนาะเป็นช็อตเป็นช็อตที่เฮาเนาะอันนี้เราก็ให้เบิ่งเลยทุกคนเนาะว่าการที่มาผู้เดียวประมาณนี้แหละทุกคน ถ่ายเอง ถ่ายเองเนาะ ถ่ายเองแบบบ่ตัดต่อเลยตัวนี้ แบบนี้เลย บัดนี้เราจะตัดภาพมาเบิ่งที่วิวเขาถ่ายเนาะอันนี้เป็นตีนภูเบี้ยได้ทุกคนเนี่ย ตีนภูเบี้ยมันจะที่เดียวไปเนาะมันจะเป็นหมอกกลัวไป หมอกมันจะมีแต่แถวภูเบี้ยนะทุกคนนี่ แนมไปทางหน้าเนาะทุกคนเนาะงามมันจะมีหนอง มีหนองของเจ้าของเนาะทุกคนเนาะเขาเลี้ยงปลาใส่อันนี้ก็วิวตัดมาอีกวิวข้างนึงทุกคนเนาะงามตอนนี้นะ แสงแดดกำลังส่องเข้ามาทุกคนเนาะ ได้วิวแบบนี้ทุกคน ทางหน้านั้นแม่นภูเบี้ยเป็นหมอก เพราะว่าเราไปสุดหน้าจะขึ้นภูเบี้ยเดี๋ยวคันไปสุดหน้าขึ้นภูเบี้ยจะมาถ่ายวิดีโอมาอัดคลิปให้เบิ่งนะทุกคนเนาะว่า ภูเบี้ยเป็นแบบใดนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็อีกมุมหนึงนะทุกคนเนาะที่เป็นโซนให้นา อยู่ โซนของภูหัวโล้นเนาะมันจะมีไร่นาเนาะทุกคนเนาะจะมี มีไร่นามีสายน้ำนะทุกคนเนาะก็เหมาะในการตั้งเต็นท์ได้ทุกคนอีกมุมนี้ก็งามได้มันจะผ่านมาตาแปลกเนาะ
ตัดภาพมาทุกคนเนาะเราก็ตอนกลับนะทุกคนเนาะเราก็พากันแวะถ่ายรูปเนาะทีมรถที่เราขี่เนาะส่วนหลายตอนไปจะบ่ได้ถ่ายรูปเกี่ยวกับรถหลายทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นรถทีมงานที่เราเนาะ ที่เราไปนำกันขบวนเราเนาะเก็บเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะ อยากให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ละช็อตที่เราถ่ายมาเนาะทุกคนเนาะอยากให้พี่ให้น้องเห็นนำกันเนาะว่า หนทางระหว่างทางมันมีโค้งมีหยัง <laughs> ตัวเมื่อกี้เกือบลัดซื่อทุกคนเนาะหนทางมันโค้ง อีกมาอีกคันหนึงเนาะทุกคนเนาะขี่ไปนำกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็น เอ ดี วี เนาะทุกคนเนาะ เอ ดี วี คู่ผัวเมียโดกับ ปุกกี้เนาะทุกคนเนาะ ไปแล้ว วันนี้ตัดภาพมาวันนี้ทุกคนตัดภาพมาเขาก็มาออกมาจากน้ำโมเนาะขี่ออกมาประมาณแปดสิบกิโลแหละมาฮอดล่องซานบัดนี้นะเขาก็ มาแวะเนาะทุกคนเนาะเมื่อยแวะเติมพลังก่อน มาแวะกินข้าวก่อน ก่อนจะกลับไป ฮอดอันเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะเขาก็มาแวะกินข้าว อยู่ที่ฮ้านเฟออยู่ล่องซานเนาะทุกคนเนาะพากันเนาะมื้อนั้นเราไปก็มาเจอ ทีมงานอื่นเนี่ยเนาะทีมงานพวกอัน อันรถจักรเนาะทุกคนเนาะรถจักรคือกันเนี่ยพวกอัน อัน อาร์ สิบห้า เนาะเขาเจ้าไปนะเป็นแก๊งก็ประมาณ หกเจ็ด คันเนี่ยที่เขาเจ้าไปนะอันนี้ก็ทีมงานทุกค่อยเนาะทีมงานทุกค่อยที่ ตัดภาพมาเป็นช็อตเนาะ เป็นช็อตเป็นช็อตให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ขี่มาแล้วขี่ออกมาจากล่องซานเนาะเป็นวิวเนาะฝนตกได้เหมือนกันนะ ทั้งดมขี้ฝุ่นทั้งได้ฝนหำเนาะ อันนี้ก็มาออกมานะทุกคนเนาะมาฮอดพี่แล้วเส้นบ้านหอกบ้านไห้แล้วตอนนี้เส้นทางเลขสิบสามใต้แล้วออกมาแล้วทุกคน ตัดภาพให้เบิ่งเป็นจุดเป็นจุดเนาะทุกคนเนาะที่มาเนาะ อันนี้ก็คู่ผัวเมียหนึงเนาะ อันนี้ก็ไอ้จูเนาะกับเมียเนาะ ขี่ไปเนาะ ภาพที่เราถ่ายมามื้อนั้นเนาะ เก็บมาทุกช็อตเนาะทุกคนเนาะ ตัวใดผิดพลาดอันใดก็ขออภัยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คนบรรยายเองเนาะทุกคนเนาะ คันนี้เนาะ เป็น PCX คันนี้เนาะ อุตส่าห์เปเต้นเปตั้งไปเนาะ ว่าสิไปนอนเต็นท์คักๆ สุดท้ายเปกลับคือเก่าทุกคน เปกลับเนาะทุกคน อันนี้ก็ทางหน้าเนาะ ประธานโจแล้วตัวนี้พระประธานโจ ไปแล้วหนทางก็ก็ขี่สบายนะหนทางก็บ่ได้ยากหลายทุกคน ขี่รถกันไปสวนกันไปมาทุกคน ค่อนข้างโอเคเลย เหมาะในการขี่รถจักรแหละ รถประมาณซีซีส่ำนี้นะ รถประมาณซีซีส่ำนี้ขี่กับเส้นทางระยะประมาณอันสองร้อยห้าสี่ร้อยห้าร้อยขี่ได้สบายอยู่แล้วทุกคน รถก็ขี่ไปนำทางระหว่างทางนะ แต่ละคันก็บ่ค่อยมีปัญหาทุกคนขี่มาฮอดปลอดภัยฮอดเรือนฮอดซานปกติทุกคนเนาะบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเนาะ เพราะว่าตอนที่เราขี่ไปนำกันเราจะสี่ย่านเนาะอันนี้ก็ข้อยก็แวะกินข้าวอยู่บนโฮงเนาะ
หลังจากมาฮอดแล้ว
ขี่มาประมาณฮอดสี่โมงห้าโมงแลงแหละข้อยก็เดินทางต่อเมืองเฟืองอีก กลับไปหาหวานใจเนาะทุกคนเนาะ ไปหาหวานใจอยู่วังเฟือง ขับรถไปซื้อของฝากไปเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเมื่อกี้สวนเจอแก๊ง อาร์ พันสอง ทุกคนเนาะ แก๊ง อาร์ พันสอง เนาะสวนทางกันบีบแกกระพริบนำกันเนาะ ทักทายกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ ขี่ไปซิวไว้ได้หิวข้าวนะ ขี่รถแบบบ่พักเลยทุกคน ใจก็อยากกลับเนาะ ค่อยขี่ไปกินข้าวไปเนาะทุกคนเนาะ ปิดท้ายด้วยวิดีโอนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราถ่ายมาเนาะ ตัดเป็นช็อตตัวนี้ ถือว่าเราเดินทางครั้งนี้ก็เดินทางปลอดภัยฮอดบ้านปลอดภัยนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นวิวรอบๆที่เราเนาะฮอดบ้านปลอดภัยกลับถึงหาครอบครัวด้วยความปลอดภัยทุกคนเนาะบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนเนาะ ถือว่าราบรื่นเนาะ